สวัสดีครับผม เฟิร์สนะครับนาย Sirinatscltarn ครับผมก็อายุ 18 ปีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะหลังจบรายการมาเราทำอะไรบ้างเอ่ยอัปเดต
ครับผมก็หลังจบรายการ Last Icon Icon Pop ตัวท็อปเดบิวต์นะครับผม ก็ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ <laughs> ผมฮ่าฮ่าชิวๆไง
เออ
ก็บอกตรงๆไม่มีอะไรเลยครับผมแต่ว่า
แต่ว่าเห็นปล่อยเพลงมาเรื่อยๆเนี่ย
คือสำหรับเฟิร์สแล้วการที่มันมีอะไรเนี่ยมันคือแบบ เราไปทำในสิ่งที่ เราไม่ได้ทำเองครับผมคือเราไปอยู่เราไปมีค่ายเราไป ทำผลงานออกมาให้มันแบบจริงจังแต่ว่าอย่างของเฟิร์สเนี่ยจะทำออกมาแต่ว่า จะเป็นการปล่อยเพลงออกไปกับแบบทำกับพลูอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทำเองบ้างแล้วก็มี feat กับเชสเตอร์บ้างอะไรแบบเนี้ยครับผม เพลงที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ชื่อว่าเพลงว่าคำว่ารักนะครับตอนนี้ก็ 100,000 วิวแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ มันจะมีเพลง For You ด้วยตอนแรกกะจะทำเป็นอัลบั้มครับแต่ว่า เดี๋ยวจะรอแบบปล่อยทีเดียวบูมให้แบบทีเดียวหลายเพลงไปเลยก็เลยทยอยทยอยทำเรื่อยๆอยู่ครับผม
ใกล้หรือยังคะใกล้หรือยัง
ใกล้หรือยังเหรอครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ณปัจจุบันเฟิร์สก็มีติวมีเรียนเพื่อที่จะต่อเข้ามหาลัยด้วยนะครับผม
อืม
ใช่ครับ
เลือกเรียนด้านเลือกเรียนด้านไหน
ตอนแรกจะเข้าดุริยางคศิลป์ มหิดลครับผมแต่ว่าพอดูไปดูมาก็มันก็ยากพอสมควรเพราะว่าเฟิร์สถนัดปฏิบัติมากกว่า ก็เลยเดี๋ยวจะเข้า MUIC ครับ MUIC คณะ IR ครับผม รู้ตัวว่าตัวเองชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับก็น่าจะเป็นตอนที่น่าจะเป็นช่วงอายุประมาณแบบ6-7 ขวบ แม่ก็ พาไปเรียนร้องเพลงครับเพราะว่ามีเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเขาเรียนร้องเพลงอยู่ แล้วก็เลยตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกครับแต่ว่าแม่บังคับให้ไปเรียนครับก็เลยไปเรียนแล้วพอเรียนไปเรื่อยเนี่ยครับก็เลยรู้สึกเริ่มชอบแล้วก็แบบอยากเป็นศิลปิน ครับผมเพราะว่าช่วงนั้นฟังไทเทเนียมครับเฟี้ยวฮะ เฟี้ยวพี่เฟี้ยว ครับผมช่วงนั้นฟังไทเทเนียมครับก็อยากเป็นแรปเปอร์ช่วงนั้นครับผมก็เลยเรียนร้องเพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอร้องเพลงเสร็จก็ไปเรียนเต้นต่อ ครับผม คู่กัน
อืม
ใช่
แล้วตอนที่ตัดสินใจเข้าร่วมรายการล่ะคะ
ให้พูดแบบตรงๆเลยป่ะครับ
เออ
ผมไม่ได้ตอนแรกไม่อยากทำอะไรด้านนี้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่รุ่งสำหรับเฟิร์นนะครับ
อ๋อได้ปะ
แล้วเชสเตอร์ เป็นเพื่อนกันแล้วโทรมาหาแม่ว่าแบบมีรายการนี้อยากให้ไป ผมไม่ได้อยากไปเลยไม่อยากแข่งแต่ว่าแม่ให้ไปบอกว่าเออรายการสุดท้ายแล้วไปก็ได้ครับแล้วก็ส่งออกไป แล้วก็ ไปแข่ง ถามว่าถ้าย้อนกลับไปอยากสมัครไหมเฟิร์สตอบไม่ได้ว่าอยากไหมแต่ว่าแบบถ้าใจจริงๆก็ไม่ได้อยากทำแล้วครับผมแต่ว่าเออไหนๆก็แบบมีเพื่อนด้วยแล้วก็มันก็คือทางนี้ด้วยไม่เคยแข่งด้วยแบบถ้าแข่งเป็นรายการจริงๆนะ ก็เลยเออลองดูแล้วกันสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ผลตอบรับก็ออกมาดีครับผม
ก็ถือว่าตัดสินใจถูกเนาะ
ถูกครับก็ดีใจอยู่ครับดังแล้วฮะ ชอบ
ในรายการเนาะเราอาจจะรู้จักกับเชสเตอร์อยู่แล้วแค่คนเดียวปะคะ
ถ้ารู้จักมาก่อนก็จะมีบุญเชสเตอร์ป๋อ แค่เนี้ยครับ
เราเพื่อนคนแรกที่เราเจอในรายการ
คนแรกที่เราเจอในรายการ
ไม่นับจาก
พี่เจล
ไม่นับจาก
พี่ เจลครับ พี่เจลเลอร์
เป็นไงคะจำได้ไหมคะ
ก็ จำได้ครับตอนแรกวันแรกเขาไปเจอกันลานอเมซอนด้านหลังเพื่อที่จะไป swap แล้วตอนเฟิร์สเป็นคนอายคนขี้อายวันนั้นก็ไม่คิดไม่ได้รู้ว่าอะไรก็แต่งตัวปกติไปกางเกงดำเสื้อดำใส่หมวก พี่เจลนี่เขาจำได้เลยผมสีเขียวเขียวมากแล้วก็แต่งตัวแบบ yo yeah อย่างเงี้ย ก็เลยเดินไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมพี่คนนี้เขาเท่จังเลย แล้วคำแรกผม swap เสร็จเขาก็มองผมก็มองเขาก็เป็นอะไรไม่รู้แล้วก็สรุปได้อยู่กลุ่มเดียวกันผมไปอยู่กลุ่มเดียวกับเขาผมถามพี่เขาพี่ชื่ออะไร เจลเลอร์ ผมแบบ ไม่น่าคบเลย ก็โอเคครับก็ดีรายการนี้อะไรได้อะไรแปลกใหม่เยอะดีครับ
เออ <laughs> เพื่อนแปลกๆนี่เหรอ
ใช่
partner ที่สนิทที่สุดในรายการ
ถ้าตอบว่าสนิทที่สุดเฟิร์สไม่สามารถตอบได้เฟิร์สรู้สึกว่ามันแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน ถ้าสนิทจริงๆเลยก็คือเชสเตอร์แหละครับผมแล้วก็จะมีบี บีนี่อยู่ดีๆได้มาเป็นคู่จิ้นเฉยเลยซึ่งก็งงมากที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนบีก็จะเป็นแนวที่แบบเออสไตล์เดียวกัน look เดียวกัน taste เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเออแล้ว แบบวัยรุ่น ก็เลยอยู่ด้วยกันบ่อย บีนี่จะอยู่ด้วยกันแบบเหมือนเพื่อนเราอะครับแบบเพื่อนที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ส่วนมันจะมีแก๊งแดดดี้นี่ถ้าสนิทแบบผมว่าจะรวมๆเลยนะก็จะเป็นบีแก๊งแดดดี้พี่โฟนพี่สมุยพี่ไม้เอก พลู
เยอะเลย
ถ้าสนิทจริงๆก็เชื่อแค่เนี้ยแบบไม่ได้ทั้งรายการแต่ว่าแบบ แต่ก็
แล้วถ้าให้เลือกแบบพูดถึงใครสักคนหนึ่ง ขอบคุณหรือว่าจะอะไรก็ได้ใน
พูดถึงใครสักคนหนึ่งเหรอครับ ต้องขอบคุณเชสเตอร์อยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าไม่มีเชสเตอร์เฟิร์สก็ไม่ได้มารายการ Last Icon Icon Pop ตัว Top Debut ครับ ครับผม
เราจะเห็นเพื่อนๆไปค้างที่บ้านบ่อยมากเลยทำไมถึงชวนเพื่อนไปนอน
ก็ เฟิร์สเป็นคนขี้เหงาครับ เป็นไม่เขาเรียกว่ายังไงคือ อยู่ชอบอยู่คนเดียวครับแต่ว่าณวันไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่คนเดียวก็จะชวนไปนอนนะแต่บางทีก็ชวนไปนอนจน เหมือนไม่ใช่บ้านตัวเอง
แล้วพอเราจบรายการแล้วเรายังคุยกับใครบ่อยสุดคะ
ก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละที่เฟิร์สเล่าไปก็บีเชเตอร์สมุยโฟนไม่เอก
งั้นเป้าหมาย สูงสุดของเราคือ
เป้าหมายสูงสุดของเฟิร์สคือการที่ได้เป็นศิลปินคนคนหนึ่ง ครับผม จะได้รวยครับ
นึกว่าจะได้ถ่ายทอดเสียงเพลง
ไม่จะได้แบบ เฟิร์สอยากเป็นศิลปินเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงถ้าให้เฟิร์สเป็นนักแสดงเฟิร์สไม่เป็น ก็มีให้ไปเล่นซีรีส์แต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่า ไม่ใช่ถึงแม้ว่าเฟิร์สจะ acting ได้แต่ว่า รู้สึกไม่ใช่ทางอะเฟิร์สอยากเป็นอยากทำในการร้องเพลงกับการเต้นมากกว่าเพราะรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข แล้วอยากให้คนได้เห็นความสามารถของเราอยากให้ติดตาม
เพลงต่อไปของตัวเอง
เพลงต่อไปของตัวเอง เพลงเฟิร์สกับเตอร์ครับผมที่กำลังจะลง
spoil หน่อย
ครับผม เฟิร์สพูดเลยว่าตอนแรกครูเป็นคนทำเพลงให้ทำกับครู แล้วก็เรียกว่าอาจารย์ครูครับผมแล้วเก่งมาก แล้วปัจจุบันนี้เฟิร์สทำเองหมดเลยก็เลยต้องใช้เวลาเพื่อที่จะทบทวนว่ามันดีหรือเปล่าครับผมก็ ยังไม่รู้วันที่และเวลาแต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าครับ เจ้าตัวอยู่นี้ให้เจ้าตัวมาร้องอะไรนะ อ๋อฉันพร้อมก่อนเวลาเธอหนาวเวลาเธอไม่มีใครพูดแค่นี้ก่อนนะครับ
spoil หนึ่ง
ครับผม
นอกจากเรื่องร้องเพลงแล้วนอกจากเรื่องร้องเพลงแล้วเราทราบข่าวว่ามีธุรกิจ
ครับผมก็ เฟิร์สชอบทำธุรกิจครับ
โอเค มาค่ะ
อยากเพราะว่า อยากรวยครับ ก็เป็นคนเขาเรียกเฟิร์สเป็นคน คิด plan อนาคตไว้ตลอดเวลา ก็เลยอยากทำธุรกิจซึ่งอยากทำนานมากแล้วครับแต่ ไม่มีทุนครับ
อืม
เฟิร์สยังมาหาตังค์ไม่ได้ ก็เลยกิ้งไปหาพ่อ
อ๋อ
<laughs> ใช่ครับ ก็เลยบอกว่าจะทำเสื้อครับผมตอนนี้ก็ออกแบบเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็สั่งทำไปเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เหมือนประมาณเฟิร์ส ว่า400ตัวไม่พอ <laughs> น่าจะประมาณ เพราะว่าในกลุ่มอะครับเฟิร์สก็มีโหวตว่ามีใครบ้างเพราะว่าพิมพ์มาประมาณแบบ600กว่าคนซึ่ง ก็รอดูครับว่าหมดไหมแต่ถ้าหมดล็อตนี้ก็จะเป็น pre-order ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับCO2 นะครับผม
อันนี้เริ่มจากเสื้ออย่างเดียวก่อนเนาะ
จากเสื้อก่อนครับแล้วก็นั้น spoil เลยก็ได้ครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นพวกเสื้อ hood ครับแล้วก็หมวกอะไรแบบนี้ครับผม ครับแล้วถ้ามันดีก็ผมมาเปิดที่สยามเนี่ยแหละ
เขาแก่ อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับนายศรีนัทศรีสุนทานครับ ก็หล่อเท่ ครับผม น่ารัก ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผมแล้วก็โอ้ยผมเขินอะ ครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ LAZiCON จนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ยังไม่อยากให้ทุกคนหายไปไหนนะครับเพราะเชื่อว่าในอนาคต ต้องมีอะไรแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลออกกับเชลเตอร์นะครับ ครับ วันสำหรับวันนี้ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมขอบคุณครับ
ติดตามเฟิร์สจากที่ไหนได้บ้าง
ติดตามเฟิร์สได้ช่องทาง IG อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเฟิร์สไม่เล่น Facebook ครับ
ช่อง
ช่อง YouTube ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย